เรียนประธานสภาที่เคารพผมสมชาติเตชะถาวรเจริญผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต1พรรคก้าวไกลขอหารือท่านประธานดังนี้ขอสไลด์แผ่นที่1เรื่องที่1เกาะมะพร้าวตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตมีความเป็นธรรมชาติสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ขอสไลด์แผ่นที่2มีประชากรบนเกาะมะพร้าวราว800คนประสบความเดือดร้อนในการสัญจรไปยังภูเก็ตเนื่องจากเรือไม่สามารถเข้าออกท่าเรือแหลมหินได้ในช่วงน้ำลง ได้ร้องเรียนไปยังอบต.เกาะแก้วตั้งแต่ปีที่แล้วได้ความว่าอบต.เกาะแก้วไม่สามารถทำการขุดลอกท่าเรือได้เนื่องจากยังไม่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานเจ้าท่าจังหวัดภูเก็ต ขอสไลด์แผ่นที่3ครับ เรื่องที่2พื้นที่จอดรถสาธารณะบริเวณท่าเรือแหลมหินไม่เพียงพอทำให้ประชาชนชาวเกาะมะพร้าวต้องไปเช่าที่จอดรถจากเอกชนในราคาสูงรบกวนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหาที่จอดรถสาธารณะให้ด้วยครับ เรื่องที่3ชาวบ้านอาศัยอยู่ชุมชนหินลูกเดียวบนเกาะมะพร้าว ได้รับอนุญาตจากคทช.แล้วแต่ทางเข้าชุมชนเป็นที่ดินเอกชนไม่สามารถปักเสาไฟฟ้าทำให้ชาวบ้านต้องใช้ไฟฟ้าพ่วงจากเอกชนในราคาแพง ขอฝากการไฟฟ้าเร่งประสานงานขอใช้พื้นที่เพื่อปักเสาไฟฟ้าด้วยครับ เรื่องที่4ประชาชนบนเกาะมะพร้าวต้องการให้สร้างสะพานจากภูเก็ตไปยังเกาะมะพร้าว ขอฝากให้กระทรวงคมนาคมตั้งงบศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการนี้ให้ทันพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2567 ด้วยครับ เรื่องที่5ประชาชนในอีกหลายชุมชนในจังหวัดภูเก็ตยังไม่มีไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเนื่องจากอยู่ระหว่างรออนุมัติเอกสารสิทธิ์จากคทช.สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ลงพื้นที่ตรวจสอบไปเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาผมยังไม่รับแจ้งความคืบหน้าขอให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยินยอมให้ประชาชนขอมิเตอร์ไฟฟ้าจากทะเบียนบ้านชั่วคราวตามรายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเลขที่ 147-151/2565 ด้วยครับ เรื่องที่ 6 สืบเนื่องจากการอภิปรายเรื่องรถสาธารณะเมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาผมได้ติดตามขอรายงานการประชุมคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกจังหวัดภูเก็ต ที่ประชุมไปเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2516 เพื่อแจ้งความคืบหน้าให้กับประชาชนทราบแต่ผมยังไม่รับรายงานการประชุมดังกล่าวฝากท่านประธานติดตามให้ด้วยครับขอบคุณครับ